อ๋อกินไม่ได้ไหม
มันแก่แล้ว
มันแก่แล้วเหรอ
เออเอาลูกเล็กเอาลูกใหญ่
โอ้ย
เออ เห็นลูกเล็กๆมา
โอ้โหเรื่องหัวล่างเลย
บอกให้มันเอาบันไดมาขึ้นเอา
อันนี้ได้ไหมแม่
ว้าเล็กเกิน
โอ้แล้ว
เล็กเกินไป
มึงไปเรียนของเราไปนะ
นี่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 บอกอย่างนี้นี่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 
โอ้โหไม่เคยเก็บบวบเลย โอ้ประมาณนี้
เออ โอ้นี่ครับผม กระท่อมกลางน้ำมองตกปลาเนี่ยนะครับ บรรยากาศโอ้นอนเย็นสบายกับพ่อแม่น้องเลยอันนี้ก็ใบหม่อนนะครับผม ปลูกยังงามไปเบิดนะครับเพราะว่าที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้เป็นไงกมแจ้วกม
แจ๋วครับ
สุดยอดเลยเนาะ
งาน
โอ้มึงพักไม่ไงครับผม
นี่ดอกนี่ดอกงาม ใบแค่ก็มีเขากล้วยก็มีบักเขียบก็มี โอ้มีเกือบหมดครับผมอยู่นี่
มีเบิดนะครับ มา
ครบเสร็จ
เขาสวนนี่ยังไงเนี่ยโอ้ว้าโอ้นี่ใบยี่หร่าครับผม นี่ต้นใหญ่แล้วนะครับแม่แล้วเอา ไปเพาะไว้หลายครับผมฟังมัน
ใบหล่าพัดเท
ใบยี่หร่าโอ้ผัดใส่ปลาไหลนี่
อะไร
สุดยอดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ นี่ครับผม เป็นบรรยากาศนะครับ
อ๋อ
บรรยากาศท้องทุ่งนาแล้วแม่เนาะ อันนี้เถียงนากลางน้ำเหรอแม่
<laughs> จ้า <laughs> กลางน้ำ
<laughs>
เออ
เถียงนากลางน้ำอู้บรรยากาศดีนะครับนี่ไฟดูโอ้มีนายพรานด้วยครับวันนี้
เออ
นายพรานเรา โอ้เหยื่อเองเหมือนเดิมครับนายพราน
ไม่กินนะปลานะ
เดี๋ยวต้องลองเหยื่อคุณแม่ครับ
ลองเหยื่อคุณแม่นะครับวันนี้
เออลองเหยียบคุณแม่ดู
นี่ครับ
ไหนแม่ดูเบ็ดสิเอาใหญ่ไหม
ดูนะครับผมวันนี้ปลาเลี้ยงนะครับเราจะมีปัญญาเอาขึ้นมาหรือเปล่านะ
ฝนตกด้วย
แบบนี้ไหมแม่ มันใหญ่ไปไหม
มันต้องเอามันไม่ใช่บ่
มันต้องเอามันไก่อันนี้ผมมันปลา
เนื้อปลามันจะกินอยู่ป่ะแม่
โอ้โห โอ้โหแบบนี้เหรอ
โอ้โหบรรยากาศท่ามกลางฝนตกนะครับผม
เออลองดู
ลองไม่
อย่าให้มันเห็นตะเข็บนะ
อันนี้คุณแม่เบียนนะครับ
ครับ
อ่า
แม่เบียนบ้านทองแท้นะครับผม
ลอง
นี่ครับโอ้บรรยากาศดีแห้งนะครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้คุณพ่อสุพจน์ครับผม
ครับ
<laughs> เป็นไงคุณพ่อหนาวไหมครับเนี่ย
กับพอดีพอดี
โน้แข็งแรงอยู่
ครับ
สบายดี
ครับพอ
ต้องเติมหรือยังพ่อวันนี้เติมหรือยัง
ทำงานเป็นวันๆนั่นแหละ เติมมาแบบหน่อยเดียว
โอ้เติมหน่อยเดียว
ยังไม่เต็มหมดเลยนะ
นี่นะครับผม บรรยากาศนะครับมันนี้เอาหอยเชอรี่นะครับ มาส่งคุณแม่นะครับ ผมก็เลยถือโอกาสมาศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตตกปลาเข้านะครับผม โอเค นี่นะครับผมเดี๋ยวเขาได้ เก็บไข่หอยนะครับผมเดี๋ยวลองไปฟังกันนะครับผม อันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะครับไม่รู้ว่าผลนี้เป็นยังไงนะครับ <coughs> อาศัยเรียนรู้กับคุณแม่นะครับผม
ครับมองนี่เปิดเป็นสวนการเรียนรู้เล่นมาคุณแม่
คุณแม่เราประสบการณ์ ศูนย์การเรียนรู้ ที่นี่อยู่ที่
อ๋อ
บ้านพรหมเทพ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับผม
ประตู ตำบล
อยู่สุรินทร์
อยู่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับว่าจะปลูกผักปลูกหญ้านะครับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังต่างๆนะครับผม นะครับ
มด
โอเคครับเดี๋ยวผมพายางเบิ่ง
ในสระ
เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเนื้อที่หลาย
นู่ไปทางโน้นลูกมีไม่เก็บอีกบอก
โอ้พอแล้วโอ้นี่ต้น
พอแล้วแม่มันเยอะแล้วครับ
ฟ้าทลายโจรนะผม
อันนี้ต้นแท้ๆเลยใช่ไหมแม่
น่ะมันออกดอกแล้ว
อ๋อ
ถ้ามันออกดอกมันก็ร่วงแล้วก็ขึ้นอีกลูกมัน
ครับ อันนี้เป็นยารักษาโควิดบ่แม่ที่เขาเคยมาเหมาซื้อบ่ครับ
จ้า ฮะ
ไอเคยมีคนมาเหมาซื้อใช่ไหมแม่
เขามาซื้อไม่หาให้เขา
อ๋อ
วันหนึ่งก็ได้600ต้น500ต้น อย่างนี้นะ
อืม ครับ
เขาก็เอาไปเพาะเอา ไม่หาขายได้ตั้ง10,000แล้วนะ
ฟ้าทลายโจรเนี่ยพ่อแม่
ฮะเอาลูกมันนะ
เฉพาะฟ้าทลายโจรนี้นะ
ขายลูกมันนะ
โอ้โห
อันนี้ไม่เพาะทำพันธุ์นะนี่นะ
ครับแม่
แม่ก็หาตามนี่แหละมันขึ้น ตามนี่แหละ
คือตามธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติของมัน
แม่ก็เอามาเพาะอีกคือ เป็นสวนเลยนะครับผมสวนฟ้าทลายโจรนะครับ สุด อ๋อ กินไม่ได้แม่
แก่แล้ว
มันแก่แล้วเหรอ
เอาลูกเล็กจะเอาลูกใหญ่
โอ้ย
เห็นลูกเล็กๆมา
โมโหเรื่องหัวล่างเลย
บอกให้มันเอาบันไดมาขึ้นเอา
อันนี้ได้ไหมแม่
เล็กเกิน
โอ้แล้ว
เล็กเกินผม
มึงไปเรียนของเราไปนะ
นี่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 มองอย่างนี้นี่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 
โอ้โหไม่เคยเก็บบวบเลย โอ้ประมาณนี้
เออ
นี่นี่นี่แถวนี้นี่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 
อ่อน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 ใช่ไหม
โอ้นี่อ่ะ
เอาบันไดมาขึ้นเอาจ้ะไปเอาบันไดมา
ได้แม่เดี๋ยวกระโดดได้อัพ
กงไปวันใดมา ไม่ใช่
อันนี้เหรอ
นี่นี่นี่ตรงนี้อีก
อ๋อ
ใช่ไหมนะ
อันนี้ใหญ่ๆมันกินได้ไหมแม่
ไม่ได้ทิ้งไปเลยแม่จะเอาไปทำน้ำหมัก
เออโอ
ไปนั่นแหละ
้ เนาะไปเด็ดของเรามันถั่วเถอะนะ
ไปเอาบันไดมาไปเอาบันไดมา
โอ้รู้เรื่องรู้เล่าเลย
ไปเอาบันไดมาบันไดอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไปหาอะไรมา
ตรง
เฮ้ย โอ้ยยกออกก็ได้ลงมา โอ้ย
โอ้รู้สึกว่าน้ำหมักพ่อนี่เริ่มออกฤทธิ์แล้ว
โอ้น้ำหมักพ่อนี่สุดยอดนะผม
โอ้นี่เขียวๆนี่
กินง่ายครับผมแต่ว่าโอ้รสชาตินี่แบบ เดินยังเซ <laughs> กินง่าย
ดูอันนี้เล็ก
รสหวานรับประทานง่าย
ตรงนี้
รสหวาน
ครับโอ้
สองลูก
รับประทานง่าย
น้ำหมักผลไม้แกนี่อร่อยมากครับ เดี๋ยวจะพาไปมึงครับผม
มันต้องเขียวๆใช่ไหม
ขึ้นไปอีกให้เขียวๆนะเหมือนกับในมือนั่นแหละ
อันนี้นะฮะ
เออ
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
ได้อยู่อ่อน
โอ้อ่อนๆเลย
นั่นแหละอ่อนๆอย่างนั้นแหละมาเอามาแม่จะจับหยิบไว้ให้
อ่อนอ่อน หน่วยไหนแก่ๆก็เด็ดลงมาให้แม่เลยเนาะ
มา ขึ้นไปดูอีกมีไหมหาดูสิตาดี
เพราะว่า หน่วยแก่ก็เอามาให้แม่เพราะว่าแม่เอาไปทำพันธุ์ต่อ
แก่ๆแม่เอาลงไหมแก่
เพราะว่าแม่แกขึ้นไวๆเนาะแม่เนาะ
แกก็ต้องเอา
ครับ
นี่ตรงนี้นี่ลูกสองลูกตรงนี้นะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ถึงไหมถึงไหม
ถึงครับ
ระวังเด้อระวังเด้อ แกลูก
โอ้ถ้าแม่ไม่มาคงได้กิน มาบวบแก่แล้วกลับบ้านเลย
อย่างนั้นแหละ นี่ตรงนั้นน่ะทิศ
โทษนะแม่โทษนะ
เหนือน่ะ นั่นเธอมองเห็นแม่มองเห็น
โอเคพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเก็บบวบกันครับผม โอ้บวบที่ได้มานะครับผม อ่อนๆครับผม ถ้ากลมเก็บนะฮะได้แต่แก่ๆนะครับ <laughs> มีแต่แก่ๆนะครับ เกือบแล้วเนาะแม่เนาะเกือบไม่ได้กินแล้ว
เกือบจะได้กินแกแล้ว ไม่มีอ่อนแล้ว
<laughs> นู่นครับเรื่องแม่แล้วไว้เฮ็ดปุ๋ยหมักหรือว่าทำมันตอนนะครับผม
นี่มันกำลังออกลูกอยู่นะเห็นไหม
โอเค เดี๋ยวจะพา ไปเมืองครับว่าแม่เรายังให้กลับบ้านเนี่ยนะครับผม นี่นะครับผม
ว่า
ก่อนกลับบ้านแม่เอาเมล็ดพันธุ์ผักให้นะครับ เดี๋ยวจะไปปลูกหลังบ้าน อันนี้บักแข้งนะครับบ้านเฮานะครับ
เยอะช่วง
บักเขือพวงนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็น
ไหน
แหนนะครับแหนเอา ไว้จะไปใส่หนองนะครับผม อันนี้เขาไปนะครับพอดีใกล้แม่แล้วหมดนะครับ เอาให้เบิดเลยจักไม่ยั้งเนี่ยคนให้เบิด
ใส่หมด
ให้เบิดมียังให้เบิดบ่เหลือนะครับ
ว่าเรือ
นี่บักบวบเฮา
แม่ไม่มีอะไรเหลือหรอก
นี่ต้นกะเพรากับต้นฟ้าทะลายโจรนะครับ
นี่อันนี้
ขอเราไปปลูกไว้นิดหน่อยนะอันนี้กับใบยี่หร่าใบกะเพราไงนี่อันนี้
ใส่บวบ เอาใหญ่
นี่นะครับผมต้นเพียกะเพราแม่เราเฮ็ดไว้นะครับผม
เอาเล็กกับเอาใหญ่ พริกต้นพริกก็มีแต่ไม่เอามีแล้ว
อันนี้ใบยี่หร่าโอ้หลายแล้วครับแม่ นะครับ เอาแบบพ่อที่สิ่งที่เขาขาดแล้วครับแม่
ครับ
ไปใส่รถ
นี่แหละครับผม
โอ้ขอบคุณครับคุณแม่
ไปโอ้น้ำมักที่พอจะมาโชว์ขวดนะน้ำมักที่
เอาบ่น้ำมัก
บ่นี่พอแล้วครับแม่
นี่ได้แล้วแม่
พอแล้วให้3
โอ้
ขวดแล้ว
ถ้าน้ำมักไปใส่ผัก
คนละมักเลยคนละมักเลย
คนละมัก
ของวัด
น้ำมัก
นี่นะครับเดี๋ยวใส่โลโก้ไปหน่อยนี่โอ้แซ่บครับ
อู้แซ่บไปเลย
แซ่บอันนี้เอาไปทำอะไร
หอมเนาะ
ใส่กล้วยมัก
ลูก
เป็นแบบไหว้อีสาน
ฮะ อันนี้เอามาทำอะไร
อันนี้เอาไปนี่ครับเอาไปต้มก็ได้ไหม
เขาว่าอะไร
เอาไปปลูกด้วยนี่ เอาไปปลูก
ปลูกยังไง
ก็นี่ไงว่าเอาต้นมัน
ไม่เอารากมันนะ
ฮะมันต้องใช้รากด้วย
ก็ใช้รากสิอันนี้มันไม่ขึ้นนะต้องเอาราก
โอ้ ย
อันนี้นี่เขาเรียกต้นอะไรภาษาลาว
อันนี้ต้นฟ้าทะลายโจร
ไม่ใช่
ต้นอะไร
เว้ยตีคอยโต
เอาไม่ใช่ฟ้าทะลายโจรป่ะแม่
ไม่ใช่
เอาโอ้ย
อันนี้ต่างหากฟ้าทลายโจรมันต่างหาก
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรแม่
อันนี้เป็นหญ้าดอกขาว
เอา
หญ้า
หญ้าดอกขาว
หญ้า
โอ้
อันนี้ก็เป็นยาเหมือนกันแต่มันไม่ใช่ฟ้าทลายโจรอย่าเอาฟ้าทลายโจรมาเอานี่
เอาบ่โอ้ย
เออ
โอ้บ่รู้เรื่องรู้เล่าครับผม
มา
นี่อันนี้ปลานะครับผม
นี่ ฟ้าทลายโจร
บ้าเดี๋ยวไปมึงป่าทะลายโจรกันโอ้ยยิบต้นหญ้าเนี่ยบานมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่ว่าต้นอะไรคะเอามาทำไม
เบิดคำสิว้าว
นี่เอาต้นนี้เอาต้นนี้ฟ้าทลายโจรเอา
ไหนครับโอเคครับเดี๋ยวพี่น้อง
ต้นมันไปปลูกเลยเนาะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาฝาทะลายโจรของแท้ก่อนครับ
นี่ต้นนี้
ไหนเป็นต้นนั้นได้ไหม
นี่เอาดึงเอาไปเลย
โอเคครับอันนี้บ่แม่นเนาะ
นี่
บ่ไหน
นี่อันนั้นไม่ใช่
ความแตกต่าง
บอกว่าไม่ใช่นี่ต้นมันนี่
โอ้แม่นอีหลีครับผมมันแตกต่าง
นี่มันต่างกันมากเลยนี่
โอ้บ่รู้เรื่องรู้ราวหยังเนาะลูกลาวแท้ๆโอ้นี่จังแม่นมันบ่แม่
เห็นไหม นี่เมล็ดมัน เมล็ดมันนี่
โอ้เกือบมันต้มยาให้พอกิน
เอา ต้นเล็กไหม นี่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 
บ่ได้ทำทาได้อพี่น้องเอาอีหลีครับว่างั้นโอเค อันนี้ของแท้มาแม่
อันนี้เอาไปให้ไก่กิน
โอเค ไก่แข็งแรง
ไปปลูกให้ไก่กินหมดนะ
ครับผม
ถ้าปลูกไม่ล้อม
โอเคครับผม นี่ของแท้ครับผมโอ้เกือบมันต้มหญ้าให้พอกินครับ
เอาไว้อะ
โอ้ยแบนละบาอยู่ว่ะ
มาต้มให้พอกิน เออ
ต้นดอกหญ้าวะนี่แม่โว้ย
ดอกหญ้าขาว
มา
ไม่ใช่ฟ้าทะลายโจร
โอเคพ่อแม่พี่น้องขอบคุณที่ติดตามนะครับ และเป็นกำลังใจให้กลมแบนนะครับมื้อนี้ได้สมุนไพรหลายอย่างนะครับกลับบ้านครับทั้งน้ำมัก โอ้ยไหว้อีสานนี่พอนะโอ้สุดยอดแซ่บไปเลยครับ
วายสารวายสารี
เด๋ยวผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับ เดี๋ยวผมจะขอให้พอไว้ให้ซิมเด้อผู้ใดมาเยี่ยมมายามนะครับ
เพิ่นให้ชิมทุกคนนั่นแหละใครมายามเขาให้ชิมทุกคนนั่นแหละ
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนี่แหละครับ อยู่แบบสุกๆบานๆนะครับคุณพ่อแม่เราก็อยู่กันสองคนว่างๆก็แวะมาเยี่ยมเยียนเล่านะครับ เวลาหนาเกี่ยวเขาเนี่ยครับผมเดี๋ยวก็มาซอยเขาเล่านะครับ <laughs> เพราะว่าเราเฮ็ดเองบ่ไหวนะครับผม
ให้มาช่วย
ไปโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกลม
ครับ
ฝากล้ากล่องนะ
เดี๋ยวขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับวันนี้ได้ความรู้หลายๆครับ คุณแม่คุณพ่อแนะนำให้หลายๆอย่างนะครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะมาเลยครับอยู่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่อำเภอท่าตูมอยู่บ้านไหนวะครับแม่
สาโรด
บ้านสาโรด
ตำบลพรหมเทพ
ตำบลพุ่มมาเทียบนะครับ
นะครับผม
โอเคครับ ผมแม่ฝากทุกคนที่ติดตามแล้วขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวมึงเบิ่งหน้าตาให้เป็นแดงๆว่ะ
โอ้เมาเหรอครับเจอไว้เข้าไปครับ
เจอไว้พอวะ
สองเบรก
โอ้ไว้พอแล้วมักเองของแท้
มาเองครับ
รสหวานรับประทานง่าย
รสหวานรับทานง่าย
โอเคคุณแม่ครับผมวันนี้ขอบใจหลายด้วยครับ
นี่คือใส่ปลา
จ้า ครับผมนี่แหละครับคุณแม่เดี๋ยวว่างๆผมมาเรียนเล่าเรื่อยๆนะครับ